สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bloodclown นะครับ ก็ วันนี้ผมอาจจะมารีวิวช้าใครเขานะคนหนึ่งเขารีวิวตั้งแต่7 ชั่วโมงก่อนละ ผมเพิ่งจะมารีวิวนะครับ ก็ตอนที่ผมมาทำนี่ก็คือ เซิร์ฟ มีไป66เซิร์ฟแล้วนะครับ <laughs> ผมก็อยู่ที่66เนี่ยแหละครับ <laughs> มากันเร็วมาก อาชีพก็จะมีอยู่ทั้งหมด4อาชีพนะครับ อย่างแปลอาชีพแรกเลยนักรบนะครับ ก็คือนักดาบนะ จะมีชุดกิจกรรมให้ดูนะครับเป็นชุดแฟชั่น แล้วก็นักบวช นักบวชนี่จากที่เห็นจะเป็นนักเวทซะมากกว่านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแปลเป็นนักบวชนะครับ <laughs> อันนี้อัศวินจะเป็นใช้ท่านผู้ใช้ธนูนะครับ อันนี้ยิ่งแปลเข้าไปใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ว่า มันแปลถูกใช่ไหม <laughs> ทำไมอัศวินแล้วใช้ธนู <laughs> แต่ว่าน่าจะใช้ ก็มีอัศวินบางคนใช้ธนูแหละนะ <laughs> ต่อไปก็นักฆ่านะครับใช้ดาบคู่ ของผมจะเลือกเป็นนักบวชนะครับ รู้สึกช่วงหลังนี้อยากเล่นเวทอยากเล่นเวทมากกว่าอาชีพสายบูละ ก็ ไม่ยอมโผล่ <laughs> เอ้ยหน้าไม่โหลด หรือโหลด หน้าไม่โหลด <laughs> สุดยอดเลย กูแต่งไม่โหลดหน้าเอ้ย เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวนะผมขอรีก่อน โอเคโหลดเฮ้ยหน้าไม่โหลดเลยเฮ้ยหน้าไม่โหลดของจริง มีแต่งหน้าไหมเนี่ย โอ้โหโอเคหน้าเขาออกหน้าโผล่แล้วนึกว่าจะไม่โผล่ สีผม ชอบสีผมชอบสีขาวนะ ส่วนผมเหรอ นี่ทรงผมยาว ทรง twintail อันนี้ทรงน่าจะหางม้าใช่ไหม แต่มันหางม้ายาวอ่ะ โอ้อันนี้ twintail เหมือนกัน อันนี้ยาวเหมือนกันแต่ว่า อันนี้จะเป็นทรงผมหยักผมชอบอันนี้มากกว่านะ สีขาว ส่วนหน้า หน้าแรกดีสุดแล้วอะ ตรงตา ดูไม่สวยเลย ตรงตานี้ อ๋อนี้ รอยสัก เราจะเป็นอันนี้นะ แล้วก็ส่วนสูงโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันเล็กไปป่ะเนี่ย แต่ผมว่าเล็กขนาดนี้มันจะเล็กไปไหม มันโลลี่เลยนะ ผมกลัวมันจะเล็กไปเดี๋ยวผมจะเอาขนาดนี้ก่อนแหละ <laughs> ไม่ได้จริงเดี๋ยวค่อยมาปรับทีหลัง ก็ลุยกันเลยนะ โอเคครับหลังจากผมได้ลองระบบมาสักพักแล้วนะไม่สักพักอะ เล่นอยู่ชั่วโมงกว่าแหละ <laughs> นานเลยแหละ เราจะมาโชว์จุดเด่นของระบบก่อนนะก็คือระบบสัตว์เลี้ยง ตัวสัตว์เลี้ยง ก็จะเหมือนเกมโปเกมอนนะคือ มันจะมีพัฒนาร่างนะครับโดยการกด ตรงคำว่าพัฒนานะครับแล้วก็มาที่ตัวอย่าง มันจะโชว์นะครับว่ามีร่างไหนบ้าง แต่เราจะต้องเป็น SSR ก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่ใช่ SSR เมื่อเรากดมากดที่พัฒนาไอ้ตัวอย่าง เขาจะบอกว่าคุณภาพ SSR และสัตว์ เลี้ยงอื่นที่มีสถานะพัฒนานะครับก็คือเหมือนตัวแรกที่เราได้มาใช่ไหมมันจะเป็นกรอบม่วง SR แต่พอพัฒนาร่างไปแล้วอ่ะมันจะกลายเป็น กรอบสีทองนะครับซึ่งสามารถกดเข้ามาดูได้ ต้องเคยพัฒนาร่างก่อนนะ แล้วก็จะมี พัฒนาด่วนนี่คือ เหมือนเอาจับเซตให้เลยนะครับก็คือถ้ากดยืนยันก็คือเปลี่ยนร่างให้เลย ซึ่งผมจะยังไม่ใช้นะเผื่อ จะใช้อัพพวกนี้นะครับเผื่อผมต้องใช้เพราะผมยังไม่รู้ว่าใช้อัพอะไรนะครับ อันนี้ตัวซ้ำมาได้มาแล้วเปิดเมื่อกี้ แต่อันนี้ยังไม่รู้สีทองไอ้ตัวหลังเนี่ยยังไม่รู้ว่า ไม่ใช่สิเอองี้โอเค ตัวหลังยังไม่รู้นะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง แต่ก็ขึ้นว่าทอง นี่เหมือนกันก็น่าจะอาจจะต้องใช้กรอบสีทองเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องอัพพวก เนี้ยข้างล่าง สีสร้างไฟเนี่ยมันขึ้นมาเป็นทองถึงจะ พัฒนาร่างได้นะ แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ก็คือ กดที่แบบสภาพ เมื่อกี้นะครับขอโทษที่ไปเร็วครับ ใจร้อนไปนิด <laughs> ก็คือจะมีโชว์ตัวละครแต่ละตัวนะ ก็คือ SSR ก็จะมีหลายตัวเลยนะแต่ตอนนี้เขาจะมีธาตุอยู่ประมาณ3ธาตุคือ ดินน้ำแล้วก็ ดินไฟแล้วก็ลมนะครับ ซึ่งจะมีชุดเซตของมันด้วยนะ ก็อย่างของไอตัวเลมเนี่ยชื่ออิชิสุ ซุบุเตะ กับ ชื่อเหมือนโปเกมอนเลย <laughs> ชิซุบุเตะเนี่ย กับ นกคูกสีม่วงอินทรีขนม่วงนะครับ ก็จะช่วยเหมือนเอามาเป็น เพิ่ม buff นะถ้าอ่านจากความสามารถเนี้ยเหมือนจะให้ตัวหนาขึ้นนะ ก็ระบบสัตว์เลี้ยงก็จะมีอยู่แค่นี้นะอ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่ง คือส่งตัวนะครับ ก็คือเราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงไปหาไอ้ใบเนี้ยเพื่อใช้ในการฝึกตัว status ตัวละครได้นะ อันเนี้ย ก็คือ จะมีเวลาบอกชั่วโมงใช่ไหมว่ากี่ชั่วโมงแล้วก็เข้าไปดู เขาจะบอกนะครับว่าใช้อะไรบ้างอย่างอันนี้ก็คือ SSR สี เป็นธาตุดินกับธาตุไฟแต่คือตอนนี้ผมไม่มีละ ก็เลยส่งไปได้แค่นี้นะครับที่เท่าที่เห็น โอเคสัตว์เลี้ยงก็มีอยู่แค่นี้นะ ต่อมาเป็นระบบโหมด boss โหมด boss นี่คือเหมือนเข้าไปตีเอาของนะครับแล้วก็จะมีอยู่หลายชั้น พยายามดูค่าไปชั้นพาด้านบนนะครับว่าไหวไหม ก็คือถ้าใครอยากได้ของปีกสวยๆก็มีให้นะ อย่างชั้น4ก็ปีกสวยสวยมีเยอะแยะเลยนะ ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปตีได้นะถ้าถึง แต่เลเวลเขา200เลยนะ <laughs> ชั้น4นะ อันนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะครับเวลมาถึง2อัน80กว่า90ต่อมา เวลาเข้าไปตีอ่ะ เราจะ ตีตัวนี้ไหว เราจะเข้าไปก่อนให้ลองดูนะครับก็คือเมื่อเข้ามาเราก็คือ เรากดได้นะครับว่าจะไปตีตัวไหน แล้วเดี๋ยวผมก็วิ่งไปแล้วก็นั่งยืนรอนะครับ ก็อย่างอันนี้ก็เหลืออีกประมาณ10 วิก็คือผมจะยืนรอเลยนะ ระหว่างรอก็ ไม่น่าจะต้องนี่หรอกมั้งเดี๋ยวตีเลยก่อน เอ้า ไม่เกิดเฉยเลย หรือเกิดไม่เกิดไม่ทัน โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างรอนาทีหนึ่ง ระบบตีบวก อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเขาตีบวกตามช่องนะครับไม่ใช่ตามชุด อย่างของผมบวก11ใช่ไหม ถ้าผมเปลี่ยนเป็น สีทองถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือบวก11ยังอยู่นะ มันจะไม่หายนะครับ ก็คือเราตีบวกได้ตามสบายเลย ตีบวก ก็ตีไปได้เรื่อยๆนะครับถ้ามี <laughs> ของพอ10 วิ อันนี้ skill นี่ ผมมีฝั่งเห็น skill แต่ผมยังไม่ได้ถึงนะแล้วก็มีใส่เซตใส่เหมือนใส่การ์ดนะครับเป็นพูด คล้ายๆเป็น skill ulti นะ อันนี้คือ up skill นะครับ โอเคเกิดละ จริงๆ ถ้าโหมดเนี้ยมันสามารถเล่นจอใหญ่ได้นะโดยกดอยู่ข้างล่างเนี้ยที่ผมมาผมหมุนอยู่เนี่ย ซึ่งถ้า กดมันจะเป็นแนวนอนนะครับซึ่งผมอยากให้หมด ยังให้มีห้องธรรมดามากเลยอะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมออกโหมดนี้ก่อนเดี๋ยวของมนุษย์ตีทีหลัง ออกก่อน เสียงผมอาจจะแหบไปหน่อยนะครับ ต่อมานี่คือโหมด คล้ายๆโหมดด่านนะครับ อันนี้กิล ก็คือเหมือนเข้าไปเล่นด่านนะ แต่ผมแนะนำว่าให้ ดูตามนี้นะครับ เพราะอย่างอันนี้คือจะมีท้าสู้แดนมายากอเรียหนึ่งครั้งใช่ไหมก็คือกดไปก็คืออันเมื่อกี้ที่ผมเข้าไป ก็กดเริ่มท้าสู้ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมด PVP นะ ไม่ใช้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ PVP มันก็คือโหมดเป็นด่านนะครับ ก็คือตีไปเรื่อยๆ สับสนหน่อยนะครับโหมดเกมนี้อยากบอกว่าโหมดเยอะมาก แต่บางทีสับสนโหมดนะครับ อันนี้เหมือนเป็นมอนมาเป็นเว็บๆนะ น่าจะอันนี้น่าจะลุยเดี่ยวไม่ใช่ตี้นะเหมือนเป็นแบบ ด่านฟาร์มอะฟาร์ม EXP อะ พอ EXP คือเด้งรัวๆเลยนะตรงเนี้ย นี่ไงตรงกลางเขียนอยู่ว่า EXP เท่าไหร่ โอ้ประสบการณ์ขึ้นรัวๆเลยครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะขอกอไปตอนสู้เสร็จเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวสรุปให้ว่าผมได้อะไรบ้าง โอเค เมื่อกี้ผมก็คือ เสร็จแล้วนะ ได้ XP มาประมาณ12,000นะครับ120 หมื่นเขาคิดยังไงวะเนี่ย งง ก็น่าจะ70,000หมื่นหมื่นฝาปะ ก็เดี๋ยวงั้นต่อมาดูต่อมาเลยฝึกตนนะครับ ฝึกตนนี้ผมมองว่ามันเหมือนระบบ idle นะ ก็คือ พวกเกม idle ที่ว่าเวลาลุยด่านใช่ไหม พอลุยด่านไปสักพักก็ มันจะ เจอมอนไปเรื่อยๆก็ตีแล้วก็ได้ของนะครับ ก็คือกดตรงนี้เราก็กดรับได้ ซึ่งเขาจะบอกอยู่นะครับว่า นาทีหนึ่งเราได้อะไรบ้างเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ ถ้า Battle Pass ถึงก็เข้าไปลุยได้นะครับ มันจะกลายเป็นด่านแบบโซโล่นะ ก็คือไม่ได้ตีกับใครนะครับ มอนอาจจะเลือดเยอะแต่ว่า ตัวเราก็ damage แรงพอนะครับ เหมือนกันนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่งก็จะหมดหลอดแล้วเนี่ย ก็คือจบแล้วนี่คือจบแล้วนะ ผมออกก่อนเดี๋ยว ผมลองดันออกไปรอบนอก งั้นต่อมาจะเป็นโหมด dungeon นะครับก็คือถ้ามาศูนย์นะ จะ ทุกๆโหมดจะมีจำกัดลงนะครับว่าได้แต่ละอย่างบ้างอย่างเมื่อกี้ที่ผมลงไปเป็นเว็บจะเป็นนี้ร้อยลองได้อีกรอบนะ ส่วนถ้ามาศูนย์นี้จะเป็น dungeon นะครับ ผมลงได้ประมาณ2รอบ วันนี้ผมน่าจะไม่เกิน120อ่ะอาจจะไม่เพิ่อาจจะไม่ถึงด้วย เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูนะ เพราะเพิ่งก็เคยลงครั้งแรกนะ dungeon นะ ก็เหมือนเข้าไปตีมอนธรรมดาใช่ไหม นี่ขึ้นมอน6ตัวครั้ง ก็คือเหมือนเข้าไปตีมอนธรรมดาแหละอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบ skill กันนะ นี่เราได้ มี point ก็คืออัพ skill ได้แล้ว skill สามารถเปลี่ยนได้นะอยากใช้ skill ไหนก็คือลากมาใส่นะครับ อย่างนี้มันต้องแข่งกับ skill พุ่งนะลากของลากมาใส่เลย skill ผมว่ายังน้อยไปหน่อยนะอาจจะถ้าเวล มันจะมีเปลี่ยนคลาสด้วยนะครับถ้าเปลี่ยนคลาสน่าจะช่วยเยอะน่าจะมี skill เยอะกว่านี้ โอเคผมจะเก็บไว้ลงเผื่อถึง120นะครับ แล้วก็มีรายวัน นี่คือจะมีหลายโหมดมากเลย arena ก็มีนะครับ arena พยายามเลือกคนที่เรียกว่าน้อยกว่าเรานะ อันนี้คนเขาน่าจะมาตีผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปตีเขาคืน ผมก็จะชนะนะ เขาชนะอยู่เอ้ยมีโอกาสมีโอกาส เฮ้ยสบาย รู้เรื่องเขาเยอะเลยลดเยอะกว่าผมเยอะเลย ไหนตีเราเหรอเราขอเขาคืนนะ ยังเดียวลูกน้องไม่มีเลือดนะเลือดมีแค่ตัวเรา โอเคชนะแล้ว นี่ไง ก็ถ้าเวลาตีผมแนะนำว่าให้ดูเราของเรานะว่า Battle Pass กับ Battle Pass อยู่ เท่าไหร่นะครับแล้วค่อยไปตีนะครับอย่าไปตีที่เยอะกว่าเรานะ อย่างนี้คืออยู่อันดับ เกียรติยศ1239ใช่ไหม ผมมี1217ตีได้ฟรีได้อีกครั้งหนึ่งครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปตีเลยให้มันหมดไป กดข้ามได้นะครับ ถ้าไม่อยากดู โอ้แต่แป๊บเดียวก็น่าจะพาชนะแล้วอะ เขาน้อยกว่าผม7เวลแต่ว่าไม่ถึงฟ้าผมเยอะกว่า โอเค <laughs> พีพีก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ โอเคผมหมดละต้องรอเราเป็นพรุ่งนี้นะครับ รายวันมีอีกไหม อย่างที่บอกรายวันจะมีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นตอบคำถาม เวลาเรากดอะไรไปมันจะวาร์ปไปตามแมปนะครับซึ่งแมปมีเยอะมาก อันนี้นะเป็นในเมืองนะ ตอบคำถามอะครับยาย เขาตอบคำถามอ่านในต่อวันนี้ ที่มีไขมันต่ำเนื้อเกลือเนื้อวัว เนื้อปลาเนื้อหมูไขมันเหรอต้องเนื้อปลาดิ กินผลไม้ช่วงไหนดีตลอดเวลาเวลานอนตื่นก่อนอาหาร1 ชั่วโมง กินผลไม้ผมว่าน่าจะต้องเป็น ได้ตลอดเวลาเอ้าก่อนอาหารชั่วโมงเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย สถานการณ์ใดต่อไปนี้ไม่ถือเป็นการสู้รบ ล้มพา ล้มเหลวเมื่อกำลังต่อสู้กับบอสถูกบอสโจมตี ออกกลางคัน ไม่โจมตีบอสในเวลาที่กำหนดโจมตีบอสในเวลาที่กำหนด สถานการณ์ใดต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็นการสู้ที่ล้มเหลวงั้นเหรอ ไม่ต่อสู้กับบอส ไม่ได้โจมตีป่ะ โจมตีบอสในเวลากำหนด ไม่ ตำแหน่งของหลักของอาการดูดซึมอาหารคือที่ใดโอ้โห ถามความรู้เลย ดูดซึมอาหารเหรอน่าจะลำไส้เล็กไม่ก็ลำไส้ใหญ่ปะข้อเนี้ย ผมว่าน่าจะลำไส้เล็กนะ เอ้ยถูกด้วย อนุญาตให้มีสัตว์เลี้ยงออกรบในเวลาเดียวกันได้กี่ตัว2 ตัวสิครับ อันนี้ความรู้พื้นฐานเลยเนี่ย เอาความรู้พื้นฐานเกมมาก็ได้นะครับผมไม่ได้มาอยากเรียนความรู้ของจริงเท่าไหร่ มหาสมุทรที่ลึกที่สุดในโลกคือ อินเดียแอตแลนติกมหาสมุทรอาร์กติกแปซิฟิกโอ้โหข้อนี้ไม่รู้เลย งั้นผมจะเดาเป็น แอตแลนติกน่าจะใหญ่สุดปะ อินเดียแล้วกันนะโอ้โห ไม่เคยได้ยินเลยเมื่อกี้ ข้อเดียวนี้ไม่มีที่ป้องกันระบบทางเดินหายใจ นอนห่มผ้า ฮะให้หัว นอนห่มผ้าให้หัว นอนห่มผ้าให้หัวคืออะไร เวลาของอาหารและก็ และการปันส่วน กินอาหารที่มีเกลือสูง ตับน่าจะถามหา ให้การหมุนเวียน เย้ เขาแปะแล้วอีก2อันเอง อาหาร ข้อใดต่อไปนี้มีอายุธาตุเหล็กมากที่สุดนมตับสัตว์ไข่เนื้อก็ต้องตับสัตว์ป่ะ คนใดต่อไปนี้มีอุณหภูมิร่างกายต่ำที่สุด เด็กที่รัก <laughs> เดี๋ยวอะไรคือที่รักวะ <laughs> ขอโทษที่หยาบนะครับ อันนี้หลุดจริง วัยกลางคนวัยรุ่นที่รักที่สูงอายุก็น่าจะผู้สูงอายุป่ะ <laughs> ไอ้ที่รักนี่คืออะไรอ่ะ เราใดต่อไปนี้มีหน้าที่กำจัดน้ำส่วนเกินแล้ว ของเซลล์ร่างกาย ทางเดินอาหารอะไรเว้ย ไม่ขอพูดนะอันนี้ โอเคเมื่อตอบเสร็จเรา7ข้อเราก็ได้รางวัลตามนี้นะ <laughs> ขอผมบอกว่าผมเพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าจะมีคำถามขนาดนั้น ก็หมดรายวันจะมีอีกหลายอย่างนะผมแนะนำให้ไปลองเองนะครับ น่าจะนาน โอเค อ๋อต่อมาหลบฉายา ฉายาจะมีหลายอันเลยนะครับที่เพิ่มเป็นแบบเพิ่ม status นะแต่ว่า อันที่ผมใช้อยู่นี่คือ VIP นะครับ น่าจะเกี่ยวกับ VIP ทั้งนั้นเลย อันนี้คู่รักสำหรับคนมีคู่แต่งงาน อันนี้ PVP นะครับ อันเนี้ย โอ้ PVP หมดเลยเนี่ย โอ้เยอะเกมนี้เน้น PVP ป่ะเนี่ย กิจกรรมอันนี้ก็น่าจะมาตามกิจกรรมต่างๆนะ ต่อมาขั้นลบนี่ก็เหมือนเปลี่ยน เรื่องระดับคลาสของพวก hunter นะถ้าใครเคยดูอนิเมะอิเซไก ที่เป็น guild dungeon ต่างๆนะครับ ก็จะใช้ที่อันรูปร่างหินเพลิงรูนหินเพลิงนี่มานะแต่ผมไม่รู้จะหาจากไหน อันนั้นได้อันแรกได้มาตามเรื่องนะครับก็เลยขึ้นเป็นระดับ F เครื่องแต่งกายจะมีเยอะเลย ของผมพรุ่งนี้จะได้ชุดนี้นะ เพราะผมเติม Battle Pass เติมเงินไปนะครับ มีชุดไหนน่ารักไหม มีชุดว่ายน้ำ <laughs> ชุดมีเยอะเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยชุดมิโกะ ชุดนี้ต้องได้เฮ้ยชุดนักสืบก็เท่ ผมต้องส่งชุดนี้ผมต้องพยายามหามาให้ได้ เฮ้ยชุดคริสต์มาสก็น่ารัก เฮ้ยชุดกี่เผา เฮ้ยกี่เผาสาวแว่นด้วยโอ้ยอยากได้ โอเคเราชุดคาตูจะมีอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> มีแต่ชุดอยากได้นั่นเลย โอเคสัตว์คีอันนี้คือน่าจะถึงละนี้ผม อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะรับแล้วเป็นไงบ้าง เราเต็มแล้วทะลวงไม่ได้ <laughs> ยังไม่ทะลวงแต่ผมเดาว่าถ้าทะลวงไปแล้วอ่ะ มันจะเป็น เลื่อนขั้นสัตว์นะครับ ก็คืออย่างผมทะลวงขั้นหนึ่งมาแล้วจากนกจะกลายเป็นม้านะ อันนี้คือ skin สัตว์ขี่นะครับ ซึ่งยังไม่เห็นนะว่าได้มายังไง น่าจะไม่เหมือนกันปะเหมือนกันแหละ โอเค ของคนก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ ปีกโอเคนี่ก็คือปีก อันนี้ปีกที่ผมได้มาตามตอนตีบอสนะให้เนื้อเรื่องไม่ใช่ตีบอส ก็จะอย่างที่บอกเห็นไปว่าจะมีอีกนะก็คือไปตีบอส ไอ้ระบบโหมดบอสอ่ะ ก็มีอีกนะครับ พูด นี่ก็มีหลายตัวเลยนะที่เห็น ซึ่งแต่ละตัวก็ status ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้โอ้ยนินจานินเท่เลยอันเนี้ย เมื่อกี้สสารอินด้วยอ่ะ เนี่ย น้องเข้าสารอินด้วยเนี่ยเห็นปะ โอ้ยอยากได้มีตัวอยากได้มันเลย ก็ สำหรับระบบของผมน่าจะตอนนี้น่าจะโชว์แค่นี้นะแต่ถ้ามีระบบมากกว่านี้ผมน่าจะมาโชว์อีกนะครับอ๋อใช่ผมลืมอีกระบบหนึ่ง อันนี้คือ ระบบคล้ายๆตีบอส world นะก็คือเราเข้าไปใช่ไหม เราก็จะเข้าไปตีกับ เหมือนกับช่วยกับผู้เล่นอื่นอะ แล้วก็ มาวัด damage กันอะเหมือนโหมดเก่าๆเกมเก่าๆที่ว่าเข้าไปตีบอส ถ้าเป็นเกมเก่าๆคือเข้าไปตีบอสตายแล้วก็เข้าไปใหม่ใช่ไหม หลายๆรอบอันนี้คือ damage บอสไม่แรงนะครับก็คือตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตาย มีเวลามาให้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ในการตีรอบหนึ่งแต่เมื่อกี้ผมเข้าไปดูแล้ว บอกเลยว่า10 นาทีก็ตายแล้วอะ แล้วผมเชื่อว่าหลังๆอะ น่าจะไม่ถึง10 นาทีด้วย อันนี้คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับเซิร์ฟ66ตอนผมเล่นมานี่เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดนะ <laughs> ซึ่งผมว่าเข้าต่อไปคงไม่ถึง 5 วิไม่ห่าง5 วิบอสก็ตายแล้วอะ <laughs> โอเคระบบ quest เกมนี้จะเป็นแบบคลิกนะครับแล้วก็เหมือน คลิกแล้วก็เดินไปทำ quest นะแต่นี่คือผม ไปไกลแล้วนะครับมันก็เลยแบบบางทีมันอยู่คนละแผนที่มันก็จะ warp ไปนะ จะไม่ทำเฟสให้ดูนะครับเพราะมันเฟสน่าจะยาว ครับ อันนี้ก็ เป็นโหมดล่าบอส ที่ผมบอกว่าตั้งแนวนอนได้นะ ก็เดี๋ยวผมขอลาตรงนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ผมจะลองมาแชร์มาทำคลิปอีกนะครับ ตอนนี้ขอตัวไปล่าบอสก่อนนะครับอยากบอกเลยบอสเกมนี้ไม่มีโหดเลย เวลผม88บอล105ยังตีไม่โดนเลย <laughs> ยังตีไม่เข้าผมไม่เข้าเลย นักเวทแล้วเนี่ย ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ